สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้พาเพื่อนๆ เข้ามาแปลงอ้อยศรีสำโรง 1 นะคะ อ้อยศรีสำโรง 1 ที่เฮาชำไว้ในแปลงนะคะ มื้อนี้กะพาเพื่อนๆ เข้ามาเบิ่งว่าเฮาที่ขุดอ้อยไปปลูกลงแปลงใหญ่นะคะ อ้อยนี่กะผ่านมาประมาณ 20 มื้อแล้วค่ะ 21 มื้อแล้วนะคะ กะมาขุดไปปลูกในแปลงใหญ่กัน เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แก่กว่านี้กะฮากอ้อยมันพันกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะคะ ว่าอ้อยศรีสำโรงคือที่เฮาชำไว้มันชำท่อนชิดกันเกินไปนะคะ เฮ็ดให้ฮากอ้อยพันกันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่คือขุดขึ้นมา นี่ขุดขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่คือฮากอ้อยพันกันค่ะ เนี่ย วางห่างแค่นี้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้อ้อยมันฮากยาว ก็เลยเฮ็ดให้ฮากอ้อยมันพันกันค่ะ เนี่ยเพื่อนๆ ขุดเทื่อเดียวนะคะ ได้ขึ้นมาสามท่อนเลย นี่เด้อ เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็ต้องมาแยกออกจากกันค่ะ เพื่อสิย้ายไปปลูกลงแปลงค่ะเพื่อนๆ แต่กะบ่เป็นหยังค่ะ ที่สิย้ายไปปลูกลงแปลงนั่นกะบ่เป็นหยัง แค่ว่าให้เพื่อนๆ เบิ่งว่าฮากอ้อยมันพันกันซื่อๆ กะเวลาชำกะบ่สมควรที่ชำชิดกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าเฮาบ่เคยชำพันธุ์ศรีสำโรงเนาะค่ะ เพิ่งมาชำครั้งแรก กะเพิ่งรู้ว่าอ้อยชนิดนี้คือฮากเขายาว เขาสิให้ฮากที่ยาวมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เฮ็ดให้ท่อนอ้อยมันพันหากันแบบนี้ค่ะ นี่ก็ต้องมาแกะออกด้วยค่ะเพื่อนๆ จั่งเอาไปปลูกค่ะ อันนี้คือรอแกะนะคะเพื่อนๆ ส่วนในลังนี่คือ ส่วนในลังนี่คือแกะออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่นี่แกะออกไว้แล้วนะคะ ที่จะเอาไปปลูกลงแปลงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ยกไปแบบนี้เลยค่ะ ยกไปทั้งท่อนแบบนี้เลย เพื่อนๆ ถามว่าปลูกลงแปลง ชำลงแปลงแบบนี้แล้ว ชำลงแปลงแล้วสิเอาไปปลูกแบบใด กะไปปลูกแบบนี้ค่ะ ยกไปทั้งท่อนเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไปขุดหลุมปลูกแค่นั้นละค่ะ กะบ่ได้มีอิหยังยาก เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆ เบิ่งขั้นตอนที่เฮาที่ขุดหลุมปลูกนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวตามไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อ้อยศรีสำโรงที่เฮาขุดไว้แต่เมื่อเช้านี่นะคะ แต่ว่ายังบ่ได้ปลูกค่ะ ออกมาปลูกตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงแลงแล้วนะคะ เพื่อนๆ ถามว่าชำแบบแปลงแล้วเอามาย้ายมาปลูกแบบนี้ อ้อยสิมีปัญหาบ่ อ้อยสิเหี่ยวบ่ ก็ให้เพื่อนๆ เบิ่งเอาเองเด้อค่ะ นี่คือที่เฮาขุดออกมาจากแปลงค่ะ ตรงนี้คือบ่ได้ใส่น้ำจักหน้อยเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ตรงนี้บ่ได้ใส่น้ำจักหน้อย ตรงนั้นเอาน้ำลดไปน้อยนึงค่ะเพื่อนๆ นะคะ บ่มีปัญหาค่ะเพื่อนๆ เวลาปลูกชำแปลง แล้วก็เอามาย้ายลงหลุมนะคะ ตอนนี้ก็ขุดหลุมแล้ว นี่ค่ะ ย้ายมาปลูกอยู่สวนแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ อันนี้คืออัน ขุดสุพรรณบุรีออกนะคะ เราจะเอาศรีสำโรงลงค่ะ สุพรรณบุรีชุดนี้คือ ใหญ่บ่ทันหมู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยเอาออกเลย เดี๋ยวเอาศรีสำโรงมาลงนะคะ หลุมค่ะ เพื่อนๆ หลายคนซื้ออ้อย ซื้อพันธุ์อ้อยไปกะบ่ทันได้ปลูก กะย้านมีปัญหาว่าเอาไปชำไว้ก่อน แล้วต้องไปชำใส่ถุงดำ ก็ต้องไปซื้อถุงดำอีก กะแนะนำให้เพื่อนๆ ว่าให้เอาไปชำลงแปลงเลย แบบที่เฮาเฮ็ดนะคะ ประหยัดต้นทุนค่ะ แล้วก็บ่เสียเวลาพร้อม ท่อนที่ได้ไปก็บ่ต้องไปเอาไปตัดอีกลำไร แค่เอาไปวางลงดิน ลงดิน ลงดิน ลงดินปลูก แค่นั้นค่ะ วางเรียงกันไว้แค่นั้นเอง แล้วก็หดน้ำ คลุมฟางตามที่เฮาเฮ็ดค่ะ เวลาปลูกก็บ่ยากค่ะ แค่เนี่ยค่ะ ก็แค่ขุดท่อนขึ้นมาแล้วก็เอามาลงหลุมแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ ประหยัดต้นทุน ลดต้นทุน ลดภาวะโลกร้อนค่ะ นี่คือวิธีที่เฮาเฮ็ดนะคะ แล้วก็เฮาเอามาแชร์ประสบการณ์ค่ะเพื่อนๆ สิเฮ็ดนำบ่เฮ็ดนำก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่ คือเอามาแชร์ซื่อๆ ว่าเฮาเฮ็ดแบบประหยัดต้นทุนค่ะ บ่ต้องซื้อลำไร บ่ต้องซื้อถุงดำอีกนะคะ แต่ถ้ามีถุงดำอยู่แล้วก็ลองเอาไปชำเบิ่งค่ะ แต่การชำถุงดำก็คือต้องดูแลดีๆ ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องไปตัดท่อนจากที่เฮาส่งไป สองสามข้อตาต่อท่อน ก็ต้องไปตัดเป็นข้อตาไปลงถุงดำอีก อัตราความเสี่ยงมันก็สิหลายกว่าแบบสองข้อตาค่ะ ถ้าแบบข้อตาเดียวนะคะเพื่อนๆ กะถึงแนะนำให้เพื่อนๆ ว่าบ่อยากให้ไปตัดอีก อยากให้เพื่อนๆ เอาไปชำลงแปลงเลย ถ้าว่าแปลงปลูกบ่ทันได้พร้อมนะคะ ให้เอาไปชำไว้ข้างๆ บ้าน หรือชำไว้ในดินข้างๆ บ้านก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ละค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเฮาสาธิตการปลูกให้เบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาปลูกก็ปลูกแบบเนี้ยค่ะ วางลงไปค่ะ นี่ค่ะ วางเป็นท่อนเป็นท่อนไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ เวลาวางก็วางแบบนี้แล้วค่ะเนี่ย วางเป็นท่อนเป็นท่อนลง นี่ค่ะ วางลงไปเลยนะคะ ง่ายค่ะ บ่มีหยังยากเลย เฮาเฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดแบบประหยัด เนี่ย ย้ายจากแปลงที่ชำนะคะ เอามาย้ายลงแปลงปลูกแล้วนะคะ สำหรับศรีสำโรงนี่ก็อายุประมาณ 21 มื้อค่ะ ประมาณนะคะ โดยประมาณที่เราเอาชำไว้ในแปลง ย้ายมาปลูกมื้อนี้ค่ะ ขุดมาตั้งแต่มื้อเช้านี้นะคะ ขุดออกจากแปลงมาแต่มื้อเช้านี้ แต่ก็บ่ได้ปลูกนะคะ เอามาปลูกตอนแลงนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ นะคะ วางท่อนลงไปแล้วก็กลบดินค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ กลบดินนะคะ ค่ะ กลบดินพอประมาณนะคะ ให้หุ้มท่อน ให้หุ้มลำต้นเขานั่นละค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นไปได้จักหน่อยก็เอาฟางคลุมหน้าดินไว้พร้อมเด้อค่ะ นี่ค่ะ ปลูกศรีสำโรง 1 นะคะ ที่ชำแปลงไว้นะคะ ย้ายมาปลูกลงแปลงใหญ่นะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วกะ ถ้าดินมันซุ่มอยู่กะบ่ต้องหดน้ำก็ได้นะคะ แต่ถ้าดินมันแห้งเพื่อนๆรดน้ำก่อนเด้อค่ะ รดน้ำแล้วก็เอาฟางคลุมค่ะ แค่นั้นก็เป็นเสร็จพิธีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็เอามาแชร์ประสบการณ์ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวขอเอาตัวปลูกอันอ้อยก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ